ครับผมวันนี้นะครับยินดีต้อนรับสู่ดอนตูม by Starfreedomsilk นะครับเป็นแหล่งรวมผ้าไหมทอมือของจังหวัดบุรีรัมย์ที่เน้นความหลากหลาย ความงามทางด้านวัฒนธรรม และก็วิถีชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติ และเราก็ยังมีการดีไซน์ในเรื่องของเสื้อผ้าที่มีความเก๋และก็ร่วมสมัยเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับอยากสัมผัสอยากเห็นความสวยงามที่สัมผัสได้นะครับแวะมาเลยเชิญชมเชิญสัมผัสได้ที่ดอนตูม by Starfreedomsilk ผ้าไหมทอมือครับ ครับผ้าไหมทอมือนะครับจากดอนตูม by Starfreedomsilk นะครับให้เกียรติเป็นแบบโดยพี่ปูนะครับจาก อะไรนะ
นาโพโต
นาโพ
ปูนาโพโตแล้วค่ะ
โตแล้วค่ะนะครับชาวพยอมที่อำเภอนาโพดูนะครับลักษณะของผ้าไหมทอมือที่มีจุดเด่นผสมผสานหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บขิดหัวซิ่นผ้าอัมปรมผ้าหมี่ลายทางผ้าซิ่นตีนแดงผ้ามัดหมี่สีธรรมชาติทุกอย่างลงตัวและก็รวมกันอยู่ในผืนนี้ครับลักษณะของการตัดเสื้อเชิ้ตหน้าสั้นและก็หลังยาวเป็นเสื้อคลุมได้ใส่เก๋ไม่มีซ้ำที่ไหนเลย ครับผมโซนนี้นะครับจะเป็นในลักษณะของผ้าไหมมัดหมี่ทอมือนะครับอย่างลายนี้เป็นลายแบบ สุภาพสุภาพนะครับลายหวีกล้วยเป็นลักษณะของลายทั่วไปที่มีอยู่ในชุมชนนะครับเราจะให้สีผ้าในลักษณะของ earth tone นะครับแล้วก็พาสเทลสีเย็นสีสบายตานะครับนอกจากความเป็นมัดหมี่ที่หลากหลายแล้วเรายังมีผ้าซิ่นตีนแดงนะครับที่เป็นอัตลักษณ์เป็นความภาคภูมิใจของเราชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอย่างลายนี้นะครับเป็นลายนาคจำปาเป็นอัตลักษณ์ทอมือของชุมชนความโดดเด่นของผ้าซิ่นตีนแดงนะครับเป็นลักษณะของหัวซิ่นและตีนซิ่นจะเป็นสีแดงสดส่วนลักษณะตรงกลางนะครับจะเป็นลายมัดหมี่ที่มีความหลากหลายออกไปเช่นลายนาคลายขอลายโคมลายบักจับลายขาเปียต่างๆเมื่อเอามารวมกันจะสื่อให้เห็นถึงอัตลักษณ์ความเป็นชุมชนเหมือนกับลายผ้าผืนนี้คือนาคจำปาซึ่งบ่งบอกถึงวิถีชีวิตและความเป็นมาของชาวอีสานที่มีความสัมพันธ์กับนาคมาแต่ครั้งอดีตที่ไหนมีนาคนั่นคือความเจริญรุ่งเรืองได้เข้าถึงครับและความหลากหลายที่จะให้พวกเราได้สัมผัสอีกมากมายว่าจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวติดตามต่อไปครับ นอกจากผ้าไหมทอมือและก็ผ้าไหมมัดหมี่งามๆของ Star Freedom Silk เราแล้วนะครับ เราก็ยังมี คุณสมบัติและก็มาตรฐานที่รับรองพวกเราอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมผช นะครับเครื่องหมายตานกยูงพระราชทาน และก็รางวัลและเกียรติยศมากมายที่สร้างความประทับใจและก็ความภาคภูมิใจให้กับชุมชนของเรา และมากไปกว่านั้นนะครับ ที่นี่เลยคือแหล่งนางงามของจังหวัดบุรีรัมย์ครับ โดยเฉพาะความหลากหลายมงกุฎสวยๆก็ย่อมคู่กับคนงามและผ้าไหมผืนงามครับผม
โอ้สวย
ตรงนี้นะครับลักษณะของมงกุฎนางสาวบุรีรัมย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับผมเป็นมงกุฎของน้องแบมแบมนางสาววชิรดาบุญเป้าครับ งานอัตลักษณ์งานผ้าไหมทอมือนี่แหละครับถือเป็นความภาคภูมิใจถือเป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นที่เราคนไทยหากเราเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ร่วมกันอนุรักษ์และสืบสานใครล่ะครับที่จะทำงั้นเรามารวมกันมาร่วมกันเพื่อที่จะสืบสานต่อยอดและก็สานต่อภูมิปัญญาของเราให้คงอยู่ไว้เป็นมรดกของชาติเราสืบไปนะครับ